ไม่จ่ายหนี้กูใช่ไหมงั้นล็อกบ้านแม่งเลยมึงจะได้ไม่ต้องออกไปไหนมันมีเคสหนึ่งเว้ยเป็นคนรู้จักกันนี่แหละเอาบ้านมาทำขายฝากสนิทกันเลยนะไปเที่ยวไปกินแบบปาร์ตี้ด้วยกันตลอดเลยแล้วเอาบ้านมาทำขายฝากพอทีเนี้ย มันไม่จ่ายดอกเบี้ยพอมันไม่จ่ายดอกเบี้ยเราก็ต้องโทรตามถูกไหมพอโทรไปตามเสร็จปุ๊บแม่งก็ไม่รับ ไลน์ไปก็ไม่อ่านเอาไงว่าติดต่อทางไหนทุกอย่างแม่งติดต่อไม่ได้เลยแต่มันยังคงโพสต์ Facebook แล้วก็อัพ IG ใช้ชีวิตปกติเราก็เลยอะ ต้องไปถึงที่บ้านแล้วแหละพอไปถึงหน้าบ้านปรากฏว่ามันอยู่บ้านเว้ยกดโทรเข้าไปในบ้านไม่รับสายจ้ะทำยังไงรู้ไหมออกไปซื้อกุญแจมาล็อกประตูด้านนอกแม่งเลยเว้ยทีนี้ออกจากบ้านเลยจ้ะไม่ต้องสนใจผ่านไปไม่ถึง10 นาทีมั้งมันจะออกไปข้างนอกมันโทรมาทันทีเจ้เจ้มาล็อกบ้านหรอ เจ้มาแบบไขกุญแจให้หน่อยได้ไหมนู่นนี่นั่นแล้วบอกอ้าวพอดีออกมาเรียบร้อยแล้วพอติดต่อไม่ได้นึกว่าไม่อยู่สุดท้ายอ่ะ มันก็ต้องโอนดอกเบี้ยมาให้เราก่อนแล้วเราก็ไปเปิดประตูให้มันแต่อยากจะบอกทุกคนเลยนะคะว่าวิธีนี้เป็นวิธีการที่ผิดนะคะถ้าวันนี้คุณมีลูกหนี้การที่คุณจะไปล็อกบ้านเขาให้เขาไม่สามารถเข้าบ้านหรือออกจากบ้านได้เนี่ยเป็นวิธีการที่ผิดกฎหมายค่ะสิ่งที่คุณจะทำได้นะคะในกรณีแบบนี้ก็คือคุณจะต้องไปทำเรื่องของการฟ้องขับไล่นั่นเองค่ะถ้าเกิดว่าใครนะคะมีลูกหนี้ที่แปลกๆหรือว่ามีวิธีการทวงหนี้แบบไหนที่เจ๋งๆเนี่ยคอมเมนต์มาคุยกันได้เลยนะคะ